Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน ทำงานมา 22 ปี เกษียณอายุ 65 ทำไมได้รับบำนาญแค่ 3,320 บาทนะครับ อันนี้ยึดสูตรปัจจุบันนะ สูตรที่จะมีการอัพใหม่นะครับในปี 69 นะ อันนั้น มีคลิปที่ผมพูดถึงต่างๆ แล้วก็ประสบการณ์ความคิดความเห็น สามารถไปไล่ดูได้ อันนี้เรายึดจากบำนาญที่ได้รับปัจจุบันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาแชร์ว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมขอสอบถามนิดนึง ผมทำงานมา 22 ปี เกษียณอายุ 65 นะครับ สุดท้าย 15,000 บาท ทำไมได้รับบำนาญแค่ 3,320 บาทนะครับ ส่งตั้งแต่นู่นล่ะครับ เริ่มแรกเลย ไม่เคยขาดส่งเลย ติดต่อกันมาตลอดเกษียณอายุ 60 นะครับ ก็ อันนี้ต้องอันนี้ <laughs> ตอบยากเหมือนกันว่าทำไมได้เท่านี้ ต้องไปดูก่อนว่าไอ้สิ่งที่เรา ส่งมานะครับ เราส่งมาจริงตามที่เราคิดไว้หรือเปล่านะว่าเราส่งเท่านี้นะครับ แล้วก็เขาไม่ได้นับปีสุดท้ายว่าได้เท่าไหร่นะครับ เขานับค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบนะครับ ก็คือ 5 ปีสุดท้ายก่อนที่เราจะออกจากมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนเนี่ย เฉลี่ยแล้วได้เท่าไหร่นะครับ เราเอาตัวนี้มาคิดไม่ได้เอาเดือนสุดท้ายที่ออกมาคิดเลย เราเอา 60 เดือนสุดท้ายนะครับ 5 ปีสุดท้ายเอามาบวกกันแล้วก็หาร 50 เพื่อให้ได้เป็นค่าเฉลี่ยว่า เงินสมทบที่เราส่งไปประมาณเท่าไหร่นะครับ เราจึงจะได้ 20% ของเงินสมทบ แล้วก็ถ้ามีการจ่ายเพิ่มมากกว่า 180 เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพ ขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบนะครับ ครบทุก 12 เดือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องดูรายละเอียดนะครับ ว่าทำไมมันไม่ได้อย่างที่เราคาดนะครับนี่คือสูตรคำนวณ เพราะถ้าตามสูตรคำนวณเนี่ยมันต้องได้ตามแบบเป๊ะๆเลยอย่างเงี้ยนะครับอย่าง 15,000 บาท สมมุตินะคุณมองว่าคุณได้ 15,000 บาทแน่นอน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 15,000 บาท ส่งมา 22 ปีนะครับ 22 ลบ 15 เท่ากับ 7 ปีใช่ไหม 1.5 คูณ 7 ปีส่วนเกินเท่ากับ 10.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% บวก 10.5% เท่ากับ 30.5% 30.5% ของ 15,000 บาท 4,575 บาท คุณต้องได้แบบนี้แต่ในความเป็นจริงคุณไม่ได้แบบนั้นนะครับ คราวนี้ผมก็เลยมาดูตารางว่า 15,000 บาทเนี่ยนะครับส่งประกันสังคมมาแต่ละปีเนี่ยมันเข้าล็อกเงินที่คุณได้รับไหม ปรากฏว่ามันไม่ได้เข้าล็อกเลยนะครับ คุณได้ 3,320 บาทมันไม่ได้เข้าล็อกเลยแสดงว่าเฉลี่ยเงินสมทบ60 เดือนสุดท้ายของคุณน่าจะไม่ได้ 15,000 เป๊ะๆหรือเปล่านะครับเพราะนั้นไปทวนดูนะเอาละนะครับผมก็เลยลองย้อนดูว่าไอ้ 3,320 บาทเนี่ยสมมุติคุณส่งมา22 ปีจริงๆเฉลี่ยเงินสมทบเฉลี่ยของคุณจะประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็เลยคำนวณมาปรากฏว่าเงินสมทบเฉลี่ยของคุณโดยประมาณนะถ้าเกิดตัว22 ปีนี้เป็นจริงเงินสมทบเฉลี่ยคุณโดยประมาณ 18,85 บาทนะครับที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณนะครับเนี่ยมันก็จะได้ 3,320 บาทนะครับผมลองคำนวณดูเนี่ยเป๊ะเลย ได้เท่านี้เป๊ะเลยนะครับถ้า จำนวนที่ส่งมา 22 ปีเนี่ย ส่งมาเท่านี้จริงๆนะครับและถามว่าอยากจะรู้ได้อย่างไรลองสอบถามนะครับประกันสังคมดูสอบถามเป็นจำนวนเดือนว่าผมส่งเงินสมทบไปประมาณกี่เดือนแล้วนะครับกี่เดือน กันแน่ทำไมผมได้เท่านี้นะครับเอาข้อมูลไปกลาง ให้เขาอธิบายมานะครับว่าผมส่งเงินสมทบไปกี่เดือนนะครับแล้วใช้ฐานอะไรมาเป็นตัวคิดบำนาญนะครับใช้ฐานเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเท่าไหร่นะครับส่วนจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยคุณก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าไอ้5ปีสุดท้ายของคุณเนี่ยคุณได้ รวมๆกันเท่าไหร่60เดือนเอามาบวกกันเลยนะครับคิดสระตะมาบวกกันเลยได้เท่าไหร่นะครับเพราะบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยช่วง5ปีสุดท้ายอาจจะได้ 11,000 12,000 13,000 หรือ 9,000 นะครับหรือสุดเดือนพอมาปีสุดท้ายได้ 15,000 มันไม่ได้เอา 15,000 มาคิดเลยนะครับมันเอาทั้งหมดเนี่ย มาบวกกันมารวมกันแล้วก็คิดเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายมาครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแตกต่างกันนะครับลองดูนะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ ถ้าถามว่าทำไมถึงได้เท่านี้ก็ต้องกลับไปดูข้อมูลจริงๆแต่พอผมเอาข้อมูลที่คุณให้มาเนี่ยมาลองดูเนี่ยมันปรากฏว่ามัน ได้อย่างที่ผมพูดไปนะครับมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรที่คุณเข้าใจผิดหรือมันต้องมีอะไรที่จะต้อง ย้อนดูว่ามันเป็นอะไรนะครับคราวนี้ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ 5 สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ 1. ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ 4. นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ